สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินเลยจ้ามื้อนี้สิพามากินโยเกิร์ตจ้า แบรนด์นี้เพิ่นชื่อว่า ริว่อง ริว่องซอยเกิร์ตเด้อจ้าเคยกินบ่ริว่องซอยเกิร์ตนี่ ได้มาสองรสจ้า อ่า ยี่ห้อนี้เพิ่นโฆษณาว่า โปรตีนสูง กากใยสูงเด้อจ้า อ่า ได้รสอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นมถั่วเหลืองหมักจุลินทรีย์ผสมกระชายน้ำผึ้งนี่ อันนี้รสแรกได้มาเลยกะ อ่า นมถั่วนมถั่วเหลืองหมักจุลินทรีย์ผสมสตรอเบอรี่ รีว่องซอยโยเกิร์ต ชื่อเก๋เนาะจ้า รีว่องซอยโยเกิร์ต จริงๆมีสี่รสชาติจ้า แต่ได้มาสองรสชาติ อืม กินกระชายกับกินนมถั่วเหลืองแบบ ตอนเปิดเลยจ้ะ เดี๋ยวขอชิมรสสตรอเบอรี่กันด้วยจ้ะ นี่กินสตรอเบอรี่หอมโดดมาเลย อืม หวานอมเปรี้ยว มีเนื้อสตรอเบอรี่หลายอยู่จ้ะ จะเห็นอยู่ว่าจ้ะเนื้อข้นๆแบบว่า มีเนื้อสตรอเบอรี่ให้เราแบบเคี้ยวอะจ้ะ อันนี้เปรี้ยวนำจ้ะ หวานอมเปรี้ยวแต่แบบว่ารสชาติสิเปรี้ยวนำแบบ แต่ก็กลมกล่อมจ้ะ ต่อไปเป็นกระชายน้ำผึ้งเลยจ้ะ นี่กระชายน้ำผึ้ง กระชายนี่หน้าตาเพิ่นคล้ายๆนิ้วมือเนาะจ้ะ กินแบบ กินสมุนไพรอะจ้ะ อืม กลมกล่อมแบบน้ำผึ้งอะจ้ะ อร่อยคนละแบบเลยอะค่ะ แต่หอมแบบหอมนมถั่วเหลืองด้วยอะค่ะอันเนี้ย อืม เอกลักษณ์เพิ่นเนาะจ้ะยี่ห้อนี้เป็นนมถั่วเหลืองหมักจุลินทรีย์แล้วก็เอากลิ่นต่างๆ เอาผลไม้ต่างๆ ลงไป ลองไป search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตเด้อจ้ะแบบว่า โปรตีนสูงมากกว่าไข่สองใบจ้ะถ้าถ้าเว้าบ่ผิดเนาะจ้ะลองไป search เบิ่งได้มาสองรสจ้ะแต่ที่จริงมีสี่รสอื้อหือแซ่บคนละแบบเลยอะกินแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีเลยอะกินผสมกัน อร่อยอะ อร่อย แซ่บ ผ่าน สุขภาพดี เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้นะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ